สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับนี่วันนี้ผมอยู่ที่บ้านกกตูมนะฮะไม่ใช่บ้านกกอกนะบ้านกกตูมนะฮะอยู่ เลยโรงเรียนมานิดนึงนะฮะจะมาเจอ โฮมสเตย์บ้านกาแฟกกอกนะฮะ โฮมสเตย์กาแฟกกอกนะฮะเป็น ของพี่กินะฮะแล้วก็น้องนิวนะฮะ น้องนิว ลูกชิ้น หมูยอนะฮะ นี่ครับโอ้รู้สึกว่า วันพรุ่งนี้จะมีคนเข้าประเดิมแล้วนะฮะสำหรับโฮมสเตย์นะ เมื่อคืนก็พี่กิก็แล้วก็ ครอบครัวนะเข้าไปพักแล้วนะประเดิมเอาฤกษ์เอาชัยแล้วเนาะฮะ น่าจะมีคุณพ่อเข้าไปนอนด้วยหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปสำรวจกันนะครับ ว่าข้างในมีห้องอะไรบ้างมีห้องกี่ห้องนะมาดูกันนะครับนี่ฮะ บรรยากาศติดริม แม่น้ำนะนี่ตรงนี้เขาทำที่จอดรถนะกว้างเลยฮะสามารถเอารถมาจอดได้เลยตรงนี้ มีห้องน้ำรวมอยู่ข้างนอกนี่นะฮะ นี่บึงแม่น้ำนี่สามารถ เดินไปเล่นได้นะตรงนั้นนะครับไม่รู้ว่าตกปลาได้ป่ะตรงนู้นตกปลาได้ป่ะพี่เกีย ไอ้นู้นอ่ะ
ครับ
ฮะ
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมมันเป็นบึงธรรมชาตินะด้านนี้นะ ห้วยกระสะนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำรวม นี่คือบริเวณหน้าบ้านนะจะเป็นอย่างนี้นะโฮมสเตย์หน้าบ้านจะเป็นอย่างนี้นี่ ก็เป็นบ้านที่สร้างไว้นานแล้วนะเมื่อก่อนที่คุณพ่อเขาทำไว้ให้เนาะ แล้วก็ไม่มีใครมาอยู่พอตอนนี้ บ้านกกอกคนเริ่มเยอะแล้วก็เลยมาสร้างเป็นห้องพักโฮมสเตย์นะให้คนได้มาเช่าสวัสดีครับพี่กี
สวัสดีครับพี่โจ
ครับผมอันนี้เพิ่งมีโอกาสไม่ใช่ว่าครั้งแรกนะผมเคยมานอนแล้วแหละมานอนกับพ่อคืนแรกที่มากกอกเลย
หลงเลยใช่ไหมมารอบนี้
หลงนี่อุ้ยทำไมมันสวยขึ้นผิดหูผิดตานี่ช่างเหรอทีมงานช่าง
จำไม่ได้เลยบอก ทีมงานช่างครับ
โอ้ช่างเก่งนะเนี่ยทำสวยๆเลย
ช่างทำฝ้า
มันมีห้องอะไรบ้างครับในข้างนอกนี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นห้องโล่งโถงใหญ่เลยนี่
ห้องโถงใหญ่
ห้องโถงใหญ่
ก็คือเหมือนกับ
เหมือนมันกลางมุ้
กางมุ้งนอน
งนอนรวมมาเป็นคณะอย่างนี้นะครับ
อ๋อมาเป็นคณะใช่ไหมแล้วก็มี ข้างนี้ใช่ไหม
ไม่อันนี้ห้องโล่งเลยตัวนี้
อ๋อโล่งเลยเหรอ
ห้องโล่งแต่ว่าอันนี้มันจะเป็นซอยเป็นห้องแล้ว
อ๋อ ข้างนี้ซอยเป็นห้องเหรอ
ข้างหน้านี่สองห้อง
อันนี้เราเข้าไปดูได้ไหม
ข้างหน้านี่สองห้องได้อยู่ตรงนี้
อ๋อ เห็นได้ข่าวว่าเมื่อคืนนี่เปิดเข้าไปนอนเอาเลิกเอาชัยแล้วเหรอ
นี่ครับแล้วยัง รกอยู่
อ๋อนี่เมื่อคืนนี่ก็นอนตรงนี้เนาะนี่เป็นห้อง
ใช่ใช่นี่ครับ
อันนี้นอนได้กี่คนครับห้องนี้
โอ้นอนได้ห้าคนนั่นแหละครับ
5 คนใช่ไหม
แต่ว่าเราให้นอนแค่สามคนก็จะพอดีอยู่
แค่3 คน
นอนสามคนแต่ถ้ามาครอบครัวสี่คนอยากนอนด้วยกันก็ได้
ปกติก็คือ2 คนใช่ไหม
สองคน
2 คนเนาะ
ต่อห้องที่กำหนดไว้นะ
อ๋อแล้วก็ราคาเท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่
แต่มันนอนได้ห้าคน น้องเห็นน้องนิวบอกว่าคืนละ350มั้งครับ
310นี่มีอาหารเช้าไหมครับ
มีอาหารเช้าด้วยกาแฟอาหารเช้าไปกินที่
มีอาหารเช้าด้วยเนาะ
นู่นแหละกาแฟกกอก
ไปกินที่ร้านกาแฟกกอก
ครับ
อ๋อด้านแล้วด้านเนี้ย
อันนี้ก็เป็นห้องเหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นห้องเนาะนี่
ห้องเหมือนกับตัวนี้
อ๋อห้องเหมือนกันแอบส่องนิดนึงนะไม่เป็นไรครับทำงานไปปกติแอบส่องเฉยโอ้กำลังปูพื้นเนี่ย นี่
ครับเช็ดลงน้ำยาแนว
กำลังเช็ด ลงยาแนวอยู่อุ้ยสวยเนาะ
กระเบื้องครับ
อันนี้ติดแอร์ไหมเนี่ยหรือว่าธรรมชาติเป็นพัดลมก่อนนะเขาเรียกว่าโฮมสเตย์ต้องเป็นพัดลมก่อนนะฮะ
พัดลมก่อน เข้าหน้าหนาวอยู่ไงพี่โจ
อ๋อแถวนี้อากาศเย็นเป็นริมบึงนะมันสามารถ
ลมมันตีมาตลอดอันนี้ก็จะ
โอ
ด้านหน้า
้
ริมห้วยริมหนอง
ริมห้วยริมหนองมันจะโอ้พอตอนเช้ามันมีหมอกลงนะแถวนี้ ก็น่าจะเป็นพัดลมน่าจะ work นะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องหนึ่งห้องใหญ่อันนี้นอนได้ประมาณ
อันนี้ก็ห้องใหญ่
โอ้เกือบ 15 คนได้อยู่ห้องนี้นะ
โอ้
ห้องใหญ่พอสองห้องรวมไง
ครับ
อันนี้ก็มาแบบใหญ่
ต้องแบบว่ามากันหลายๆคนเนาะ
ครับแล้วก็เผื่อว่าบางทีก็อาจจะเป็นห้องนอนเป็นครอบครัวนะ เตรียมไว้ห้องเก็บของห้องครอบครัวเลยครับ
อ๋อ นี่กำลังทำฝ้าเพดานเดินไฟนะทำปูนน่ายังไม่หมดมีข้างหลังอีกนะ มีข้างหลังอีกเอาไปดูโอ้ โฮมสเตย์กาแฟกกอกนะฮะใครที่มาหาลุงพลนะมีที่พักแล้วตอนนี้นะ
มันเหมือนเป็นด้านหน้าด้านหลังสองด้านนะพี่โจ
อ๋อเหมือนด้านหน้าด้านหลังสองด้าน
ใช่อันนี้ถนนใหญ่ไง
อ๋อนี่ถนนใหญ่ด้านนี้
เออถนนใหญ่อันนี้ถนนเข้าอ่าง
อ๋อ
มันเลยเข้าได้สองด้านนะครับ
นี่ตรงนี้ก็มีห้องอยู่
ตรงนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่ง
เป็นอีกห้องหนึ่งเนาะแต่นี้กำลังเดี๋ยวทำพื้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวทำพื้นแล้วก็ฉาบ
วันนี้ ต้องเทพื้นแล้วนะครับ
ครับเทพื้นฉาบ
เทพื้นแล้วก็ฉาบเนาะตรงนี้โอ้ห้องกว้างอยู่เนาะ แล้วนี่มีห้องนึงอีก
อันนี้อีกห้องหนึ่งอีก
โอ้ห้องนึงอีกโอ้หลายห้องแล้วนะเนี่ย เยอะมากเลยนะทำจากเสาไม้
ทีแรกว่าจะทำเป็นโล่งหมดทีนี้ก็เลยเห็นใจว่าเออมาไกลอาจจะ
เผื่อเข้ามาครอบครัวอยากพักส่วนตัว
มาจากส่วนตัวเนาะ
อยากส่วนตัวบ้าง
อันนี้อีกห้องนึง
ก็มีให้เลือกหลายช้อยนะ
นี่ห้องนึงนี่
อันนี้ห้องนึงอีก
ห้องนึงนี่กำลังเทปรับที่จะทำเทพื้น
โอ้สรุปว่านับรวมกันได้กี่ห้องแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้ว
7 ห้องแล้ว
เจ็ดถ้าทำหมดนี่
<laughs> บ้านโอ้หลังขนาดนี้ก็7 ห้องแล้วเนาะนี่ครับ
ห้อง แต่ว่าห้องน้ำอยู่ด้านนอก
บ้าน ห้องน้ำที่ทำเพิ่ม
สองห้องด้านล่าง
เดี๋ยวห้องน้ำจะทำเพิ่มอีก2 ห้องนะอันนี้ห้องน้ำดั้งเดิมอยู่ตรงนี้
เดิมอันนี้ก็เข้าได้สะอาดสะอ้าน
อ๋อตอนนี้สะอาดสะอ้านนะ นี่ห้องน้ำมีโถอย่างดีมีกระจกสองหน้า
นะครับ มีกระจกสองหน้ามีอะไร อันนี้เมเดสตอรี่นี่มาให้
แต่ไม่ได้ติดแอร์ <laughs> ห้องน้ำไม่ได้ติดแอร์ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเพิ่มนะทำสองห้องนะด้านนี้
นี่
อ๋อสวัสดีครับคุณพ่อครับนี่เจ้าของนะฮะคุณพ่อก็ซื้อไว้ตั้งแต่สมัยนานแล้วเนาะที่แปลงนี้เนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
เออเนาะตอนนี้ก็
ตั้งไว้ตั้งนานแล้ว
ส่งมอบให้กับลูกชาย
ครับ
พี่กินะฮะ
ให้ลูกชายต่อยอดเอา
ให้ลูกชายต่อยอดเนาะ ด้านนู้นก็ใช่ที่พ่อเหรอด้านนู้นนะ
ใช่ครับไปถึงนู้นเลย
ไปถึงไหนครับ
ต้นไม้ใหญ่เนอะ
หมอไปถึงต้นไม้ใหญ่เนาะหูจอดรถได้หลายคันเนี่ย
ไหนครับ หลายคันครับ
โอ้มาตรงนี้นี่เป็นธรรมชาติจริงๆเนาะเนี่ยลมเย็นลมโชย
กาง เต็นท์ได้
ครับ
ตลอด
มีน้ำมีท่า
มีอ่างเก็บน้ำห้วยกระซะแล้วก็มีภูเขา
นู่นดูวิวดูวิวนี่วิวหลักล้านเห็นเขาบอกเห็นก็ลง YouTube บอกวิวหลักล้านตอนเช้าบิดทะเลหมอกด้านนี้
ครับ
มีไหมโอ้ถ้ามีเรือไอ้อันนี้พายเล่นเนาะแจ๋วเลย เรือแคนูนะแต่ต้องว่ายน้ำเป็นนะฮะ นะ นี่ฮะ เป็นบรรยากาศภูเขาเป็นบึงอ่างนะ โอเคนะครับสำหรับคนที่มาเที่ยว
นะไหนกกตูมนะไหนขอดูต้นตูมหน่อยกกตูมหน่อยไป
มาเยี่ยมลุงพล ไหนกกตูมอยู่ไหน
ทางนู้นไม่เคยเห็น
อ้าวกกมะตูมเหรอ
ต้นมะตูมต้น
อ๋อนี่คือต้นตอของคำว่ากกตูมคือกกมะตูมนั่นน่ะต้นกกตูมคืออยู่นั่นน่ะ มันจะเป็นลูกเป็นยางๆกินได้นะ กกตูมนะฮะบ้านนี้คือบ้านกกตูมนะอยู่เลยประจำบ้านกกอกมานะครับ โอ้นี่ครับบรรยากาศ เป็นโฮมสเตย์นะฮะกาแฟกกอกนะใครที่มาหาลุงพลนะมาหาป้าแตนนะครับ มีที่พักแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะก็มี บ้านยาชิแล้วก็จะมีตรงนี้เป็นแหล่งใหม่นะใหม่ๆเอี่ยมเลยเนาะ
ครับ
ก็เข้าพักวันนี้เลย
วันนี้สามท่านจากกรุงเทพ
สามท่านจากกรุงเทพตอนนี้ช่างกำลังหนักใจว่าเอ๊ะจะทันหรือเปล่า <laughs> กำลังใจตุ้มๆต่อมๆนะฮะเอ้ยจะทันไหมเนี่ยโอ้แต่งานเข้าอีกแล้วช่าง นะก็รีบทำแล้วกันนะฮะวันนี้จะได้เป็นการประเดิมนะ
ครับ
ครับโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ โฮมสเตย์บ้านกกตูมครับผม สวัสดีครับ
มีกินมีญาติอยู่